สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่นะครับ และ เอ็ม เอส ไอ Modern สิบสี่ นะครับผม ตัวนี้เราได้ทำการซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าจอก่อน อ่า นี่นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมสามารถโยกได้แล้วนะครับ อ่า นี่เลย อ่า มือเดียวเลยนะครับ นี่ เสียทั้งสองฝั่งของบริเวณฐานล่างนะครับผม ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ซ่อมยากเหมือนกันนะครับ เพราะจุดยึดบริเวณฐานล่างมีน้อยมากครับผม อันนี้เราทำการซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็พอมีรุ่นอื่นนะครับผมที่เป็นของ เอ็ม เอส ไอ เหมือนกันหรือรุ่นไหนๆนะครับ ก็สามารถนำมาตรวจเช็คเพิ่มเติมได้ครับ ผมที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับ ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม